อ๋อสวัสดีเอเดรียนฉันเองทริเชียยัง นักแสดงคนหนึ่งไม่มาเราต้องการจ้างคุณแวะมาที่นี่คืนนี้นะ หรือว่าโทรหาเวิร์ดมอริแกน ขอบคุณ
โอ้ อย่า อย่า อย่าอย่าโอ้ โอ้ อย่า โอ้
เขามีจริงๆจะบอกให้เขาฆ่าเพื่อนฉันและตอนนี้เขาต้องการจะฆ่าฉันด้วย
โอ้ อย่าโอ้
เฮ้ยเสียงอะไร
อะไรอะ
โอ้ ไอ้โรคจิต ไอ้โรคจิตนายวางแผนไว้ใช่ไหมไอ้โรคจิตฮะ ไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวผมไม่
ไม่เอาด้วยแล้วไอ้หนังบ้าๆเรื่องเนี้ยไม่เอาแล้ว
นี่ผม
เฮ้เวิร์ดจิตใจเธอเป็นปกติหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ถ้าเธอเกิดคลั่งขึ้นมาตอนที่ถ่ายทำในป่าจะว่ายังไงเหรอ
ที่เชียร์ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเธอแค่ มีปัญหาเรื่องการปรับตัวกลับแล้วกลับไปอ่านบทกันต่อดีกว่าไป
แถวนี้มีห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ชั้นล่างนะ
เดี๋ยวผมกลับมานะ
ไปตามที่เชียร์แล้วอย่าเล่นบ้าๆอีกนะ
เฮ้ยเกงในเธอด้วยนะน่ะ <laughs> สวย
บ้าเอ้ยบ้า เกือบจะถึงแล้ว
ฉันรู้
นึกถึงอะไรเก่าๆหรือเปล่า
ฉันไม่นึกเลยว่าจะกลับมาที่นี่อีก
ผมรู้ว่ามันเจ็บปวดที่เชียร์แต่ คุณต้องมองในแง่ดีนะ เมื่อทุกอย่างจบลงคุณสามารถเคลียร์ชื่อเสียงของคุณได้
และคุณก็จะได้หนังดัง
<laughs> จะให้ผมพูดยังไง เรื่องดีที่สุดคือเรื่องจริงและนั่นคือสิ่งที่เราทำ ถึงสักที เธอกับเพื่อนไม่ควรไปที่แคมป์นองเลือด ทิชี คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่รู้ว่าทำไมต้องถ่ายที่สถานที่จริงด้วยแถวนี้มีแคมป์อื่นๆตั้งหลายแห่ง
ความสมจริงไง ทั้งหมดอยู่ที่ความสมจริงที่เชียร์ ผมต้องการให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศที่น่ากลัว เราถึงมาตั้งแคมป์ที่นี่ตลอดการถ่ายทำ
เดี๋ยวก่อนคุณไม่เคยพูดเลยว่าจะมาตั้งแคมป์ที่นี่
เชื่อผมนะมันจะช่วยทุกคนเข้าถึงบทดีนะ
ฉันไม่อยู่ที่นี่หรอกนะ
ก็ตามใจ ผมจะให้ แชมป์ขับรถไปส่งคุณที่สถาบันตอนนี้เลย
โอ้คุณมันทุเรศมากเลยรู้ตัวไหม
อืม ผมก็แค่อยากสร้างหนังให้ดีที่สุดเท่านั้นนะ
ก็ได้จัดการมันให้เสร็จๆทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ดูเหมือนพวกเขาจะเข้าไปในป่ากันหมดแล้วมั้ง อ่ะนำไปเลย
พวกเขาอยู่ไหนอะปกติเราเป็นคนที่มาสายไม่ใช่เหรอ
นั่งลงวาเนสซ่าใจเย็นๆก่อนนะ
ฉันมีงานสองงานที่โทรกลับในซานตาโมนิกาและทดลองบทที่ซานดิเอโกฉันแลกกับงานนี้ พวกเขาเลือกจังหวะไม่ดีเลย นี่เป็นช่วงต้นซีซั่นรู้ไหม
พวกคุณรู้ไหมว่าแถวนี้มีห้องน้ำไหมอ่ะ
ก็เลือกเอาตามป่าก็ได้เนี่ย
ก็ได้งั้นเดี๋ยวผมกลับมานะ
เออเนี่ยผมคิดว่านะ ไหนๆคุณกับผมก็ได้รับบทคู่กันในหนังแล้วนี่นะเราน่าจะ แบบว่าซ้อมบทกันหน่อยคืนนี้ดีไหม จะได้ดูสมจริงต่อหน้ากล้องไงดีไหม
คือฉันไม่เคยนอนกับนักแสดงด้วยกันน่ะแลนซ์มันไม่ดีกับดวงของฉันนะ
อะไรนะ ฮะฮะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้งูบ้าโผล่พรวดขึ้นมาข้างหลังเกือบจะกัดก้นฉันนะ
โถ่ให้นึกว่าอะไร
คิดว่าตลกนักเหรอ
อ้าว
เราให้โดนกัดเองบ้างจะได้รู้ว่ามันไม่น่าขำเลย
โอ๊ย กว่าจะมาได้
โอ้โอ้โอ้ดีใจที่เห็นทุกคนมาที่นี่ เดียนดีใจที่เธอมาได้นะ <laughs> ดีใจจริงๆเลย
ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันค่ะ
เราต้องช่วยเหลือกันใช่ไหมเล่าฮะ <coughs>
เป็นไงบ้างอะ
โอเคคิดว่านะ
ฉันได้คุยกับคนอื่นๆนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอคือ คงจะ
ใช่
<laughs> ทำใจยากมากนะที่ต้องกลับมาที่นี่
มีบุหรี่บ้างไหม
มี
ซีนแรกเป็นอะไรครับเนี่ยเจ้านาย
ซีน37พวกคุณสี่คนถูกตัวตลกทำร้ายแต่เราจะยังไม่ถ่ายทำอะไรจนกว่าธุรการจะมาไอ้หมอนั่นชื่ออะไรนะ
อ๋อแพทริก
เออนั่นใช่ไหมมาแล้วนั่น
อ๋อใช่
แพทริก แพทริก
อะไร ใช่แล้วเพื่อนฉันเองแพทริกนะ
เออ ฉันเวิร์ดเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะ
โอ้ว้าวยอดมากเลยเพื่อนไม่มีเงินไม่มีงานเหมือนป่าจริงๆเลย